กำลังเสียเยอะมากเลยสองคนเอาเพื่อนเอากระเป๋าฝากที่ใคร
ดีครับวันนี้มาร้องเรียนอะไรกันครับเนี่ย
เอาเลยเหรอพี่เดี๋ยวแป๊บนึงเรา
อ๋อ
เชิญค่ะ เนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้มาเป็นตัวแทนผู้เสียหาย
ฮะ
ที่ซื้อไม้กิมบอลแล้วได้ของไม่ตรงปกมานะคะ
อืมฮึ
เอ่อเราเราเข้าไปใน
ซื้ออะไรไปนะครับไม้พินบอลเป็นยังไงเออ
ไม้กิมบอลค่ะเราสั่งซื้อไม้กิมบอลค่ะคือเป็นตัวนี้
ครับ อืมฮึ
นะคะไม้กิมบอลเนี่ยจะ จะจะบังคับ
สำหรับใส่กับกล้อง
สำหรับใส่กับกล้อง
โทรศัพท์มือถือใช่ไหมเออแล้วก็จะได้ถ่ายภาพจะได้ออกมา smooth เอ่อ่นิ่งๆ
มือถือถือ ใช อ่ากันสั่นนี่อันนี้
เป็นอุปกรณ์กันสั่นอุปกรณ์กันสั่นฮะ
ค่ะ
นี้เราสั่งซื้อทางไหน เว็บทางเพจ Facebook อืม
ทางเพจ Facebook ค่ะ
ทางเพจ Facebook นะคะทีนี้สิ่งที่เราได้มา
ราคาเท่าไหร่ฮะที่สั่งไป
เก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทใช้เวลากี่วันอ่ะ
ประมาณ เจ็ด วันค่ะได้รับสินค้า
เจ็ดวัน อ่าโอนเงินไปทาง ทางทางไปเก็บเงินปลายทางอ๋อ
เอ่อ เก็บเงินปลายทาง
แต่ส่วนของเปิ้ล
ใช่ค่ะ
อ๋อสินค้ามาส่งอ่า
เนี่ย
ใช่ค่ะ
ของของของตัวเปิ้ลเองเนี่ยเก็บตังค์
ครับ
หน้าบ้านเลย
อ่า
ผู้ผู้ซื้อนะคะเออของผู้ส่งทีนี้เขาส่งมาในซองนี้นะคะ
ครับอ่าอุปกรณ์นี้ส่งมา
สินค้าที่มาเป็นแบบนี้
ครับ
สินค้าที่มาคือไม้เซลฟี่ค่ะ
อ๋อ มันมันไม่มีอะไรมันไม้เซลฟี่นี่
ไม้เซลฟี่ธรรมดาเลย
ฮะ ใช้สำหรับการถ่ายแล้วก็ไม่มีไม่มีระบบ
ไม่มีระบบซูมเข้า
การที่ เอ่อ
ระบบซูมออกไม่มี
ตามที่เขาโฆษณาไว้
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่มีการกันสั่นสะเทือน
ซึ่ง ในในในเพจ Facebook ที่เขาเขาประกาศขายเนี่ยเขาจะมีคลิปวิดีโอให้เราดูด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมเป็นการสาธิตอุปกรณ์ชิ้นนี้ซึ่งมันก็จะมีโหมดมันก็จะมีฟังก์ชันในการที่จะ
ใช่ค่ะ
zoom in zoom out
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็จะมีการป้องกันการสั่น
ใช่ค่ะ
แต่ปรากฏว่าสินค้าที่ได้มาเป็น
ไม้เซลฟี่ธรรมดาค่ะ
ไม้เซลฟี่ ไม่มีระบบอะไรที่เขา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 เอ่อสาธิตไว้ใน
ไม่มีอะไรเลย
นี่ราคาเท่าไหร่
อ่ะ
คาดคาดว่าร้อยห้าสิบเก้าบาท
อ๋อ
แล้วซื้อมาจ่ายเงินไปเท่าไหร่
เก้าร้อยเก้าสิบแปดบาท
ครับ อืม ไหนช่วยชักออกมาให้ดูหน่อยอุปกรณ์มัน เออ ฮะ อ่า
คนซื้อเยอะไหม
น่าจะเยอะนะคะเพราะว่าในแต่ละเพจเนี่ยสี่ห้าแสนวิวอ่ะแล้วมีเป็นสิบเพจอ่ะ
ครับ อืม อืม
คือที่เรามาทำ รบกวนท่านท่านด็อกเตอร์
ครับ
วันนี้เนี่ยคือคือเราเป็นห่วงผู้บริโภคคือไม่เฉพาะแค่เรา
ครับ
หรือแค่แค่ในกลุ่มไลน์เราที่มีอยู่แค่สิบกว่าคนนะนะคะแต่เราเป็นห่วงคนทั้งประเทศว่ามันเจอไม่รู้ว่า
ครับ อ๋อ
หลักเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
คือหลังหลังหลังจากที่ที่เราได้สินค้านี้มา ปรากฏว่ามันมันคุณภาพมันไม่ได้ตามที่เขาโฆษณาใช่ไหมไม่เป็นไปตามนั้น เราก็เลยได้ติดต่อกัน ในใน
รวมตัวกันเท่าที่เท่าที่
บรรดาผู้ที่สั่งซื้อด้วยกัน
อ่า
ใช่
ฮะ
เท่าเท่าที่เอ่อเอ่อรวมตัวได้ในเบื้องต้นเพราะว่าเพิ่งรวมตัวกันได้แค่
ประมาณสิบคน
ห้าหกวันเองอ่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ห้าหกวันก็ได้ประมาณแค่
ประมาณ
ครับ
สิบคน
เออ
ทีนี้เราจริงๆแล้วเราเชื่อว่ามีผู้เสียหายมากกว่า
มีผู้เสียหายมากกว่านี้ที่สั่งซื้อใช่ไหมฮะ
แน่นอน ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเขามีเป็นสิบเพจคนคนดูเขาเป็นล้านอ่ะ
เลย ครับครับหลังจากนั้นเราก็ได้ปรึกษามาทางติดต่อมาทาง
ทางท่านดรเนี่ยค่ะ
ชมรมหรือประธานอะไรนะครับตรงนี้
ท่านผู้กำกับ
ประธานเครือข่ายนักกฎหมายไซเบอร์
ประธานเครือข่าย ประธานเครือข่าย
นักกฎหมายไซเบอร์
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 อ่ะ
ก็ก็เลยต้อง
ให้คำแนะนำในเรื่องนี้ว่า
ว่าก็ให้มาเอาหลักฐานเอกสารมาเพื่อที่จะดำเนินเรื่อง
ครับ อ่า
เอ่อกับกับ
เราทำครั้งนี้ เพื่อประโยชน์สาธารณะถูกไหมส่วนรวม
ใช่ใช่
เราเห็นว่า ไอ้เรื่องนี้มันควรจะ เป็นยังไง
ครับ
มีประโยชน์กับ
มอง
กับส่วนรวมกับ
อ่า
กับประชาชนคนอื่นๆที่อาจจะหลงเชื่อในสรรพคุณของสินค้าต่างๆเหล่า
ประชาชน ค่ะ
เพราะว่าเรามองเห็นว่ามัน
นี้แล้วก็ ฮะ
เพจ สร้างเพจขึ้นมาสร้างเพจขึ้นมาเยอะใช่ไหม
มิจฉาชีพ สร้างเพจขึ้นมาหลอกลวงประชาชนโดยเฉพาะเลยค่ะ
อืม อืม
ทีนี้เราก็เป็นห่วงว่าเดี๋ยวจะมีคนจำนวนมากๆตกเป็น
ครับ
ตกเอ่อตกเป็นเหยื่อ
ผมเชื่อ
อืม
ตกเป็นเหยื่อ
อืม
เอ่อต่อเนื่อง
เราเราอาจจะมองว่ามัน อ่า ซื้อมาแล้วก็ราคาไม่เท่าไหร่แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นจำนวนเยอะเนี่ยเรามองว่ามัน
ใช่
เสียหายต่อส่วนรวม
คือคือต่อคนเนี่ยก็คงเสียหายเหมือนกันไม่เท่าไหร่อะค่ะ
ครับ
หักหักไอ้ค่านี้ออกนะ
อืม
ใช่
ก็จะเหลือประมาณสักเสียหายไปแล้วเจ็ดแปดร้อยบาท
เจ็ดร้อย
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะจำนวนเงินก็ไม่ได้เยอะนะแต่
ฮะ ครับ
แต่ถ้าปริมาณคนเป็นหมื่นหมื่นคน
อืม ดูดูเอ่อทางอ่าทางฝ่ายตำรวจเนี่ยเราดูดูแล้วเป็นการหลอกลวงไหมฮะอันเนี้ย
ถ้าในเบื้องต้นเดี๋ยว
จะให้ทางสคบ
เราจะให้ทาง สคบซึ่งเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลเรื่องการซื้อขายสินค้าใน ในออนไลน์ในเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเข้าเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เลยพาเข้ามา
ครับ อืม
วันนี้ครับ
ได้โอเคครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
ตอนนี้เนี่ย
ขยขยับ ขยับนิดนึงขยับนิดนึงค่ะ
อ่านี้เนี่ย
เป็นเป็นตามป้ายป่ะ
ไม่เห็นเห็นหมดนะฮะโอเค
ก็โฆษณา
นี่นี่คือตัวอย่างที่เขาโฆษณาในเพจในใน
ใช่ค่ะใช่
สิ่งที่เราคิดว่าเราจะได้
นี่อันนี้ในในเพจ Facebook ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าซึ่งเขาโฆษณาปุ๊บมันก็จะเป็นคลิปวิดีโอ
ใช่แล้วก็มีภาพตามนี้ด้วยใช่
ใช่ไหม แล้วก็มีภาพประกอบตามนี้ด้วยไปรูปภาพประกอบ
ใช่ถ้าอันนี้ก็คือในเพจที่มันเป็นวิดีโออะค่ะที่เราแคปภาพหน้าจอมา
อ่า ครับ อ่า
ค่ะ
อ่า
มีสองภาพ
ซึ่งพอสินค้าที่ได้มามันไม่ใช่เลยอ่าเปรียบเทียบเปรียบเทียบกันดูว่ามันไม่ใช่เลยอ่า
มันไม่ใช่เลย
แตกต่าง
ก็ทีแรกที่สั่งอะค่ะเพราะว่ามันมันเป็นเอ่อตรงความต้องการของเราเพราะว่าเราชอบถ่ายรูปใช่ไหมคะแล้วก็มันเป็นไม้กันสั่นซึ่งราคามันมัน
ครับ อือฮึ
ลดราคาเยอะแล้วดิฉันก็ได้รูดดูเป็นเดือนแล้วอะค่ะว่ามันไม่มีผู้เสียหายไม่มีไม่มีการโกงอะไรก็เลยตกลงสั่ง
อืม ครับ อืมในคอมเมนต์ ในคอมเมนต์ก็มีคนเข้าไปถามก็ไม่มีใครเข้าไปตำหนิต่อว่าอะไรเออ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็ ใช่ค่ะ ก็สั่งมาเอ่อส่องมาเป็นเดือนแล้วก็เลยตกลงสั่งทำการซื้อกับเขาไปแล้วสรุปพอมาถึงมาถึงปุ๊บเขาเก็บเงินปลายทางใช่ไหมคะเพราะว่าดิฉันก็ไม่กล้าโอนอยู่แล้ว
ครับ ครับ เออ
อ่าก็เก็บเงินปลายทางพอเก็บเงินปลายทางเสร็จแล้ว แกะออกมามันไม่ใช่ตรงตามสเปคที่ต้องการคืออันเนี้ยมันเป็นไม้เชลฟี่ธรรมดาค่ะซึ่งตามตลาดก็ราคาประมาณร้อยสองร้อยกว่าบาท
อ๋อ อือฮึ
อ่าใช่ใช่ไหมคะประมาณนี้ซึ่งซึ่งมันมันก็ไม่ใช่อะค่ะก็ถือเป็นการหลอกลวงผู้บริโภค
อืม อืม มัน มัน มันไม่ตอบโจทย์ของเราที่ว่าสิ่งที่เราต้องการ
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ไหม เออ
ใช่
ถ้าราคาเท่าไหร่
อ่าที่เราเสียไปใช่ไหมคะเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทค่ะ
จ่ายจ่ายไปจ่ายไป
เก้าร้อยเก้าสิบแปดบาท
ค่ะจริงๆเขามีโปรหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะหนูเอาคนเดียว
อืม
เก้าร้อยเก้าสิบแปดบาท
อืม
ค่ะ
ใจเราเนี่ยที่ต้องการอุปกรณ์อันนี้มาเพื่อ
อ่าเพื่อช่วยในการ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปแล้วก็ใช่ค่ะเพราะว่าหนูชอบถ่ายรูปแล้วหนูต้องอ่าบางทีหนูไปไหนหนูออกงานเยอะหนูต้องใช้มันนะคะ
อืม มันก็ มันก็เลยเสียความรู้สึกที่อุปกรณ์ที่ได้มา
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมันมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเลยค่ะ
สินค้าที่ได้มามันไม่ มันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ตรงกับที่เราต้องการด้วย
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็เลยมา
มามามาใช่ค่ะ
สคบ เพื่อให้สคบช่วยอะไรปะ อยากให้ช่วยอะไร
อ่าก็ให้ช่วยในเรื่องการติดตาม
ทลายแก๊งเลย
อ่า
เออ
<laughs> ใช่ค่ะ
ต้องการใหญ่
เชื่อว่าเขาน่าจะ เอ่อ มีผู้หลงผิดสั่งซื้อสินค้าเหมือนเราเออ
เยอะค่ะเพราะเพราะจากที่ช่วงว่างๆหนูเข้าไปทักในในแชทของแต่ละคนที่เข้าไปเมนว่าสนใจสนใจ
ที่เข้าไปคอมเมนต์เออ
อ่าบางคนก็โดนไปแล้วก็มีบางคนก็กำลังตัดสินใจก็ก็ขอบคุณมาว่าเออได้ไปบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
ก็เยอะ
แล้วแล้วเราได้สอบถาม inbox ไปหรือว่าเข้า เข้าไปถามเขาในเพจนั้นไหม
อ่าถามค่ะทีแรกเขาบอกว่าเขาบอกว่า
เขาจะส่งของใหม่มาให้อ่า
อ่าใช่ใช่ใช่แล้ว
เออ
ใช่แต่สุดท้ายคือ
บล็อก
รอ รอจนที่สุดแล้วก็บล็อกเราออก ออกไปเลย
แค่วันเดียว
ใช่วันเดียว
แค่วันเดียว
เลยค่ะ
ค่ะวัน
บล็อก
ใช่
เดียวแป๊บเดียวค่ะ
เราเลย
เขาบล็อกเลย
แป๊บเดียวทีแรกเขาบอกให้รอก่อนเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาเขาจะส่งคนมารับ
อ๋อ เออ ได้
ประมาณนี้ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ทำไมไม่เห็นหน้าเพจ ถ่าย
อันนี้อันนี้ไหม
มันมันมันใช่
ข- ขยับออกมาข้างหน้าคนละก้าว ขยับออกมาข้างหน้าคนละก้าวเอออย่างไร
เป็นประมาณนี้ได้ไหม
โอเค ได้ ได้ ได้